โลกโฟกัสอยู่ที่เดียวนะ
อืม
ไม่โฟกัสที่ไหนเลย
อเมริกา
โฟกัสอเมริกาเลือกตั้งอเมริกานะครับ และผลเนี่ยนะครับออกมาวันที่ 5 ของเขาวันที่ 6 บ้านเรา
ครับ
นะฮะก็คือทรัมป์ return
The man come back
ทรัมป์ return แต่ return เที่ยวนี้ว่ากันว่าสะเทือนทั้งโลกเลยแหละ
ครับ
นะ
เพราะว่า
สะเทือนทั้งโลก
มาด้วยคะแนนที่หลายคนยังเรียกว่าแลนสไลด์นะคือชนะทั้งสองส่วนคือ
ไม่ถึงแลนสไลด์นะคือไม่ได้แบบเสียงข้างมากเด็ดขาด
ครับ เด็ดขาดอืม
นะแต่ว่าต้องบอกว่าทรัมป์พลิกคำนายของทุกโพล
อืม
นะพลิกคำทำนายของทุกโพลนะครับ เพราะว่าเดิมที่คิดว่าแฮร์ริสนี่นำอยู่เล็กน้อย
ครับ
1-3% เนี่ย
ครับ
กับผลออกมาทรัมป์ชนะ โอ้โห ดูนะฮะ อันนี้ 312 ต่อ 226 ถือว่าขาดนะ
312 คือ electoral vote
ครับ
ตามมลรัฐต่างๆ72 ล้านข้างล่างคือ
ครับ
popular vote ทั้งประเทศ
Popular Vote นะ
โอ
ช้นะกัน โอ้โห เยอะนะฮะทิ้งข่างเลย
คือครั้งที่แล้วที่ทรัมป์เป็นสมัยแรกเนี่ยทรัมป์ชนะ
ครับ
electoral ก็จริงแต่
ครับ
popular เขาแพ้นะฮะรอบนี้เขาชนะทั้ง2คะแนนเลยโอ้
ครับ และไปดูที่นั่งนะฮะ
ครับ
ที่นั่งสสนี่ก็ชนะนะฮะ
ใช่ฮะ
ที่นั่งสสเนี่ยทางรีพับลิกันได้
Republican
206 ใช่ไหม
เกิน206ครับ
ฮะเกิน 206 ครับ
แล้วสวเนี่ย 52
52 ก็ชนะ
สภาล่างสภาบนครองเสียงข้างมาก
ทั้งสองสภานะครับ พอได้ชัยชนะเนี่ยนะครับ ก็ทรัมป์ก็ประกาศทันที
ประกาศชัยชนะ
ประกาศชัยชนะไปฟังเสียงการประกาศชัยชนะเมื่อ ค่ำวันที่ 5 ของ
ครับ
ที่วอชิงตันนะและก็
อเมริกา
เช้าบ้านเรานะครับ
This will truly be the golden age of America. That's what we have to have. This is a magnificent victory for the American people that will allow us to make America great again. Oh, we're going to do it.
นี่ฮะ Make America Great Again
คำประกาศครั้งแรกหลังจากเป็นประธานาธิบดีว่าที่ประธานาธิบดีรอบสองหลังจากชัยชนะรอบสองว่างั้นเถอะ
พูดอีกหลายคำนะอยากพาอเมริกาสู่ยุคทอง
ครับ อ่ะ ต้องบอกว่าอเมริกาเนี่ยนะครับทรัมป์เนี่ย ชนะผู้หญิงทั้งสองรอบ
สองรอบเลย
แต่แพ้ผู้ชาย
นี่ชนะทางผู้หญิงเขาเรียก
ชนะทางผู้หญิงแพ้ผู้ชายนะ
แพ้ผู้ชายผิวขาว
แพ้ผู้ชายแพ้ไบเดน
แพ้ไบเดน
นะแต่ชนะนะครับทั้งแฮร์ริสและก็ชนะทั้งฮิลลารีค
ครับ
ลินตันนะฮะ ต้องบอกว่าไม่รู้ ประเทศอเมริกาไม่พร้อมที่จะมีผู้นำผู้หญิงใช่ไหม
ทำไมเนาะ
คุณยอดคิดยังไง
ทั้งที่จริงๆก็เป็นประเทศเสรีก้าวหน้านี่จริงๆเรานำเขานะ
ครับ ล้าหลังไทยนะไทยนี่มีผู้นำหญิงสองคนแล้ว
<laughs> สองคนแล้ว
อเมริกายังไม่มีสักคน
เป็นเพราะอะไรนะ
เหมือนประเทศเขามันยังไม่พร้อมจะรับใช่ไหม
คือเขายังมองว่าผู้นำควรจะเป็นผู้ชายอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะแปลว่าคนอเมริกันยังไม่รับนะฮะถ้าแต่ตีความอย่างนี้นะ
แต่จุดหนึ่งที่บอกได้เลยคือโพลอเมริกาเดี๋ยวต้องดูดีๆเพราะหักโพลไปทั้งหมดเลยอ่ะ
หลายนะตอนคลินตันนะฮะตอนฮิลลารีคลินตันเนี่ยก็หักเลยนะ
ครับ โพลก็หัก
หักโพลไปเลย
อ่ะ
มันมีเหตุผลที่นักวิเคราะห์บอกว่ามันมี5เหตุผลที่ทำให้ทรัมป์เนี่ยชนะมันคืออะไรครับ
5 เหตุผลนะ ครับเหตุผลแรกคือพอทรัมป์ไม่ได้อยู่อำนาจช่วงไบเดนเนี่ยครับ คนก็ไม่ได้โกรธเขามากฮะ
ครับ
มีคิดถึงด้วย
เรื่องอื้อฉาวต่างๆลืม
ลืมฮะสนับสนุนต่อเนื่องคือฐานเสียงเดิมเนี่ย
ครับ
ยังคงสนับสนุนทรัมป์แม้จะมีข่าวลบก็ตาม
ครับ
ประเด็นการที่คนอพยพอะครับคนลักลอบเข้าเมืองเนี่ย
ซึ่งก่อปัญหา
เขาบอกว่าไม่เอาแล้วต่อจากนี้ใครเข้ามาผิดกฎหมายเดี๋ยวเขาเนรเทศด้วย โดนใจคนเลย voter ที่เขาเรียกว่าไร้ปริญญาแล้วกัน
ครับ
มีเพิ่มมากขึ้นแล้ว
แปลว่าคนที่การศึกษาต่ำนี่ <laughs>
มีเยอะขึ้นแล้วคนกลุ่มนี้
มีเยอะ ไปโหวตให้ทำ
มีใจให้ทรัมป์แล้วทรัมป์เนี่ยภาพลักษณ์ในโลกที่มันป่วนเนี่ยเขาถือว่าอเมริกามีจุดยืนอะ
มีจุดยืนเป็นผู้นำ
ต่อกรกับคนอื่นได้แน่นอนอะ
เป็นผู้นำเอาสะใจไว้ก่อน
เอาสะใจไว้ก่อน
เอาสะใจไว้ก่อนอย่างนั้นนะคือวูบวาบอะไรสะใจไม่ชอบเรียบเรียบ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
กระมิดกระเมี้ยนเนี่ยไม่ชอบ
เรียบเรียบเนี่ยแต่ว่าทรัมป์ยังไม่ได้เป็นประธานาธิบดีทันทีนะไทม์ไลน์หลังจากที่ชนะเลือกตั้งนะครับเมื่อที่ถ้าตรงกับประเทศไทยเนี่ยวันที่ 6 พฤศจิกายนนะฮะไทม์ไลน์เป็นยังไงครับ
ครับ วันที่ 6 ครับ หลังจากนี้นะครับแต่ละรัฐเขาต้องรับรองผลก่อนนะครับซึ่งจะมี deadline ถึงวันที่ 11 ธันวาคมกำหนดเวลาแต่ละรัฐก็ต่างกันแต่เอา
ครับ
11 ธันวาต้องรับรองให้จบ
ทีนี้ผู้ไปรับรองผลเนี่ยเพราะเอาผู้ชนะที่รับรองผลเนี่ยไปเลือกประธานาธิบดี
ครับ คือเขาไม่ได้เลือกโดยตรงเขามีโดยอ้อมด้วย
ใช่ ครับ
คณะผู้แทนแต่ละมลรัฐเนี่ยนะครับเขาจะไป เลือกตั้งประธานาธิบดี
อย่างเป็นทางการ
ตามเสียงของตัวเอง คือใบรับรองเนี่ยจะต้องถึงวันพุธที่ 4 ของธันวาคม
แล้วก็ การเลือกตั้งประธานาธิบดีถูกกำหนดนะการโหวตในวุฒิในรัฐสภาเนี่ย
ครับ
กำหนดวันที่ 17 ธันวาใช่ไหม
และหลังจากนั้นครับสมาชิกรัฐสภาชุดใหม่
ครับ
3 มกราคมจะต้องสาบานตนทั้งสสสวเลยครับเข้าพิธีส่งใบรับรองคะแนนด้วยแล้วก็รัฐสภาจะนับคะแนน
ครับ นับคะแนน
หลังจากที่ Electoral College ลงแล้วเนี่ยเขาก็จะนับคะแนนกัน
ครับ วันที่6 นะ
ต้องได้ 270คะแนนซึ่งอันเนี้ยไม่ค่อยผิดเพี้ยน
ก็ชนะแล้วเขาได้300กว่าแล้วไง
หลายคนบอกว่าเอ๊ะ Electoral College เขาจะมีงูเห่าไหม
ครับ <laughs> ไม่น่าจะมีนะเพราะว่ามันเรียกว่าไม่ใกล้เคียง
ไม่ใกล้เคียงเลยฮะ
นะ และก็คงไม่อยากเรียนแบบการเมืองไทยแบบนั้นนะครับต้องบอกว่าและวันที่ทรัมป์จะเข้าดำรงตำแหน่งสาบานตนเป็นประธานาธิบดีนะคือ 20 มกราคม
โอ้นับไปอีกประมาณเนี่ย
ฮะ
2-3 เดือนเลยนะ
ครับไบเดนถึงบอกแม้จะแสดงความยินดีกับทรัมป์ก็บอกว่าจะทำหน้าที่ของตัวเองจนวันสุดท้าย
กว่าจะได้ ครับ
20 มกราคมนะครับ
นอกจากประธานาธิบดีจากรีพับลิกันได้ขึ้นตำแหน่งแล้วเนี่ยอย่างที่เราพูดไปฮะสภาล่างสภาบนครองเสียงข้างมาก
ครับ ครับแปลว่า
เปลี่ยนขั้ว
เปลี่ยนขั้วและทำให้การทำงานของทรัมป์รอบสองเนี่ย ไม่ถูกตะกุกตะกุกอะไรนะกระชาก
สบายขึ้นสบายขึ้น
สบายขึ้นเพราะเสียงจากรีพับลิกันเนี่ยชนะเด็ดขาดทั้งสองสภา
อยากได้กฎหมายอะไรก็ผ่าน
อยากโหวตงบประมาณ
ก็ได้
โหวตทำสงคราม
ก็เอาเลยเต็มที่
ครับ
44-52 เนี่ย
ครับ
อันนี้ก็คือในส่วนของสภาสูง
คือเสียงวุฒิสภาของเขาเนี่ยคือสภาสูงสำคัญกว่าเสียงสสนะ
อ๋อครับ
ในการเมืองอเมริกันเนี่ยเขาเนี่ยให้น้ำหนักกับเสียงวุฒิสภามากกว่า
แต่บ้านเราในสส
บ้านเราสสเพราะว่าวุฒิสภาเราไม่ได้เลือกตั้ง
อ่า
อนุสภาเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของมลรัฐต่างๆและมาจากการเลือกตั้งโดยตรงนะครับ
อืม ครับ
ทรัมป์บอกว่าจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องประเทศของเราค
อืมื
ออเมริกานะครับและฟื้นฟูอเมริกาให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับและตอนนี้เรากำลังบรรลุภารกิจนั้นไปด้วยกันหลังจากที่ชนะไง
อ่า
ก็ต้องประกาศหน่อยว่าเนี่ยเราทำด้วยกันนะไปนะแต่
คราวนี้ที่บอกว่าทำมาแล้วโลกป่วน มันป่วนจากนโยบายเขานี่แหละ
มันป่วน นโยบายเขาซึ่งมีการรวบรวมจากนักวิเคราะห์นะฮะสรุปจากนโยบายที่ตอนหาเสียงซึ่ง
ครับ
เขาเนี่ยเมื่อหาเสียงว่าอย่างไรเนี่ยต้องไปทำอย่างนั้นนะไม่งั้นเนี่ยต่อให้ทรัมป์เนี่ยไม่สามารถเป็นประธานาธิบดีต่อไปได้ในสมัยหน้านะเพราะว่า2สมัยละ
อืม ครับ
นะแต่พรรครีพับลิกันเขายังคงอยู่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะตรวจสอบทันทีว่าเฮ้ยโม้ไว้ประกาศไว้ทำไหม
โอ้โห
ไม่เหมือนบ้านเรานะ
นี่สะท้อนใจบ้านตัวเอง
ไม่เหมือนบ้านเรานะถ้าแบบว่าประกาศแล้วไม่ทำก็ไม่เป็นไรอ้างติดนู่นติดนี่
บ้านเราเป็นพรรคเฉพาะกิจ ขึ้นมาเพื่อต้องการตำแหน่งเท่านั้น
นะครับ ก็ นโยบายของเราเพื่อชัยชนะก่อนทำไม่ทำอีกเรื่องหนึ่งแต่ของเขานี่ต้องทำนะครับ
ครับ โอ้โห ต้องทำอ่ะ
ในด้านต่างประเทศซึ่งสำคัญมากเพราะสะเทือนโลกแน่ๆเขาบอกทันทีเลยใช่ไหมครับว่าจะยุติสงครามให้ได้ภายใน24ชั่วโมง
เขาจะเปลี่ยนระเบียบโลกเลย ยูเครนฮะ
ยูเครนรัสเซีย
ครับ
นะทำให้ประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียตอบรับทรัมป์เลยนะ
ยิ้มเลย
ยิ้มเลย นี่เหมือนเป็นเพื่อนกันเหรอ
แต่เซเลนสกี้ร้องไห้
อายุใกล้เคียงนะอายุใกล้เคียงกันนะ
แต่เซเลนสกี้ร้องไห้
ลองต้องเพราะว่าคือตอนนี้เนี่ยที่ยูเครนสามารถต่อกรกับรัสเซียได้เนี่ยต้องบอกว่าอย่างนี้นะได้กำลังหนุนทางด้านปัจจัยอาวุธ
อืม
และก็เงินเนี่ย
งบประมาณ
จากอเมริกา
แล้วเยอะด้วย
ทีนี้การที่จะยุติสงคราม ที่ทรัมป์ประกาศเนี่ยนั่นหมายความว่าจะไปตัดท่อน้ำเลี้ยงหรือเปล่า
อ๋อ
นะ
แล้วก็ไปคุยกับปูตินว่าจะต้องหยุด
ถ้าทรัมป์ไปตัดท่อน้ำเลี้ยงปั๊บเนี่ยนะครับปูตินก็ส่งทหารไปบุกง่ายไหม
โอ้โหก็ง่ายนะ
ง่ายนะไม่มีแรงหนุนไม่มีกองหนุนกองหนุนสำคัญคือทางนี้นะ ในยุโรปก็ไม่ได้หนุนหนักหนานะเพราะยุโรปกระทบ
ซึ่ง ประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยทรัมป์ก็เบาบางอยู่แล้ว
ครับ
อิสราเอลฮะ
ก็ยังสนับสนุนอยู่นะ
ก็ สนับสนุนแต่จะให้ความขัดแย้งยุติโดยเร็ว
ครับก็อาจจะไปสนับสนุนยังไงเนี่ยอเมริกาเนี่ยไม่ว่าจะประธานาธิบดีคนไหนนะฮะ
อืม
ถือข้างอิสราเอล
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
อิสราเอลคืออะไรยิวเนี่ยคุมเศรษฐกิจในอเมริกา คุณย้อนไปดูนะ
อืม
ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ยิวนะ
อ๋อคนที่ไป
ใช่
นั่งเป็นผู้บริหาร
นัก ธุรกิจที่โตๆที่แบบ big corp ต่างๆในอเมริกา
เขามีเชื้อสาย
แน่นอนครับเพราะเขาบอกว่าคนเชื้อสายยิวเนี่ยทำธุรกิจเก่งทำการเงินเก่งนะและเที่ยว
สมองเพชร
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่สนับสนุนก็มีปัญหาในทางธุรกิจและก็ทางการเงินนะครับก็ต้องบอกว่าเพราะ
ครับ ครับ
ยิวเนี่ย หรืออิสราเอล ยังได้แรงหนุนจากอเมริกา
ทรัมป์แน่นอนเนโต้ครับหรือนาโต้ขู่ถอนตัวเลยฮะ
ครับ นาโต้ ครับ
และยุโรปจะต้องชดใช้เงินค่าอาวุธเกือบ 200,000 ล้านดอลลาร์
อันนี้ไงเห็นไหมเพราะนาโต้เนี่ยมีปัญหากับรัสเซียใช่ไหม
ครับ
มีปัญหาที่ไปสนับสนุนยูเครนด้วยใช่ไหม
แต่ทรัมป์กลับมาละ
ถามกลับมาทรัมป์ก็บอกว่าเฮ้ยถอนตัวดีไหม ไม่สนับสนุนอาวุธเพราะฉะนั้นจะเป็นแรงกดดันต้องอย่าลืมนะครับสหรัฐอเมริกานี่เป็นมหาอำนาจของโลก
ครับ
เบอร์หนึ่งเลยนะ
เบอร์หนึ่งฮะ
เบอร์หนึ่ง
แล้วจีนนะฮะ
จีนยังไม่ใช่เบอร์หนึ่งจีนกำลังไต่เข้าสู่ระบบเบอร์หนึ่งแต่ถ้าเมื่อไหร่
ทรัมป์มา
จีนเนี่ยเป็นเอกภาพกับรัสเซียเนี่ยจีนจะเป็นเบอร์หนึ่ง
แล้วทรัมป์มานี่แหละทรัมป์จะมาสกัดขาจีนไม่ให้มาไล่บี้สหรัฐแบบที่เป็นอยู่โดยนโยบายต่อจีน
ก็เรื่อง ภาษี
เขาบอกว่าขึ้นภาษีนำเข้านะแล้วมันจะเกิดสงครามการค้ารอบใหม่
ซึ่งอันเนี้ยเรามาโฟกัสเรื่องการค้ากับจีนเลยเพราะตอนนี้จีนเนี่ยเขาบอกว่าจีนเนี่ยต้องปรับตัวปรับอะไรมากเพราะเป้าหมายของทรัมป์
ครับ อืม
ที่จะเอาใจคนอเมริกันและก็สร้างที่บอกว่าเราจะโตไปด้วยกันสร้างศักดิ์ศรีอเมริกันจะยิ่งใหญ่เนี่ย
ครับ
ต้องยิ่งใหญ่เรื่องการค้าด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ทรัมป์ประกาศตอนหาเสียงนะจะขึ้นกำแพงภาษีสินค้าจากจีน 60% จำได้ไหม
60%
ทีนี้มาดูนะแนววิเคราะห์บอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นการค้ากับจีนครับคุณยอด
ครับ เสนอภาษีสินค้านำเข้าเนี่ยทุกชนิดอย่างต่ำ 10% ก่อนยุติสถานะชาติที่ได้รับการอนุเคราะห์
ครับ
ทางการค้าของจีนเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีนไม่ต่ำกว่า 60
น่ะที่บอกครับ
ตามที่พี่ช้างพูดภาษีตอบโต้ประเทศต่างๆที่ตั้งกำแพงภาษีของตัวเองเนี่ยก็มีอีก
มีอีก
แล้วอาจจะสูงถึง 200% นะ เช่นรถยนต์ EV
นะ
อ่า
ก็ ทำไมรู้ไหมเพราะอีลอน มัสก์เขาใช้อะไรนะ เทสลากำลังตกต่ำเพราะว่ารถยนต์ค่ายจีนเนี่ยไปบุกตีตลาด
เทสลา แล้วต้นทุนต่ำ
และต่ำนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ถ้าไปสกัดรถยนต์จากจีนผลประโยชน์ที่ได้คือใคร
ก็สหรัฐ
อีลอนมัสก์
อีลอนมัสก์ซึ่งใกล้ชิดมาก
นะ โอ้เป็นคนสนับสนุนเลย
โอ้โหตัวหลักเลยแล้วก็ที่
นะครับ เผลอๆควักเงินสนับสนุนด้วยนะ
ครับที่สำคัญเนี่ยห้ามบริษัทจีนเป็นเจ้าของอสังหาและจะมาลงทุนในประเทศเขาเนี่ย
ฮะ นโยบายที่เรียกว่าไม่ได้ละนโยบายที่บอกว่าทำให้เป็นส่วนหนึ่งของชัยชนะ
ไม่ให้
คือการจัดการกับคนเข้าเมือง
โอ้โหเขากำแพงจำได้ไหมฮะ
ครับ
ยุคแรกทรัมป์บอกจะตั้งกำแพงใหญ่เลย
กำแพงที่เม็กซิโก
เม็กซิโก
ให้เสร็จ
ทำต่อฮะ
ทำต่อให้เสร็จ
เม็กซิโกต้องทำให้เสร็จควบคุมผู้ลักลอบเข้าเมืองแล้วจะเนรเทศครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
ครับ อืม
ใช้กองกำลังปกป้องชาติหรือกองกำลังมาตุภูมิเขาเนี่ย ถ้าจำเป็นทหารต้องเข้ามาดูแลชายแดน
ครับ
และการให้สัญชาติเด็กที่เกิดจากผู้ลักลอบเข้าเมืองเนี่ย จะพิจารณา
คือในอเมริกาในนิวยอร์กเนี่ยนะโดยเฉพาะในนิวยอร์กนะ
ครับ
ถ้าคุณยอดหรือใครเคยไปเนี่ยจะเห็นว่าคนที่ไร้ที่พักอะ homeless เนี่ยเยอะมากนะ
homeless ครับ
อยู่ตามสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินหรืออะไรเงี้ยตามร้านค้าเยอะเลยตามท้องถนนใช่นั่นแหละอันนี้ก็เขาก็ต้องจัดการให้เป็นระเบียบอันนั้นเขาว่ากันนะฮะ
เยอะจริง นั่นส่วนใหญ่อพยพมานะฮะ นโยบายทำแท้งอันนี้ก็คือยุติการยอมรับสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่ให้ผู้หญิงทำแท้งได้
ครับซึ่งตรงข้ามกับแฮร์ริสเลย
เดโมแครตนี่ทุกคนต้องมีสิทธิ์
เป็นเสรี
คำสั่งห้ามของรัฐบาลกลางนะครับและที่สำคัญนะอย่างที่เราเล่าไปภาษีต่างๆก็จะก้าวเข้ามา
นะ ครับ ครับมันส่งผลกระทบและกลายเป็นสงครามเศรษฐกิจแทนนะครับเพราะว่าเขาตั้งกำแพงภาษีนำเข้าทุกประเทศอย่างน้อย 20%
ตามที่เราบอก หลายคนถามว่าแล้วถ้าเขาตั้งกำแพงภาษีเนี่ยสินค้าจีนจะทะลักเข้าไทยไหมพี่ยัง
มีโอกาสนะฮะตอนนี้นักวิเคราะห์ก็เชื่อว่าพอโลกการค้าผันผวนเพราะอเมริกาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
สงครามการค้าจีนสหรัฐจะสูงขึ้นนะครับก็มีการวิเคราะห์หลายคนนะครับคุณวิชัยเบญจรงคกุลนะครับซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานของกลุ่ม
เบญจจินดา
เบญจจินดานะครับคือดีแท็กเดิมนะจำได้ไหมฮะก็บอกว่า
ครับ แนวโน้มเงินดอลลาร์จะแข็งค่าและ
ครับ
ดอกเบี้ยในสหรัฐปรับตัวขึ้นอีกเงินเฟ้อ
แต่ว่าต่างกันนะ เมื่อวันพุธวันพฤหัสที่ผ่านมาดอกเบี้ยสหรัฐประกาศลด
ลดลงแต่ไม่รู้ประเดี๋ยวประดาวหรือเปล่า
น่าจะเทรนลดแล้วครับเพราะว่าเฟดเนี่ยเขาไม่ขึ้นกับ รัฐบาลอเมริกัน
แต่ข้อสำคัญนะที่คุณวิชัยพูดจีนจะมาลงทุนในไทยมากขึ้น
ครับ ครับ
เพราะเขาไปทางนู้นไม่ได้แล้ว
ไปคือลงทุนจากจีนส่งออกไปอเมริกาไม่ได้จีนก็หวังว่าจะมาลงทุนในประเทศอื่นโดยเฉพาะไทยเวียดนามเพื่อส่งออกไปอเมริกาแต่อย่าลืมนะอเมริกาเขาก็ฉลาดบอกอ๋อ
ครับ
อันนี้เป็นสินค้าประเภทเดียวกันมาลงทุนที่นี่ไปดูรายบริษัทเลย ว่าถ้ามีผู้ถือหุ้นเนี่ย
สัญชาติ
มาจากจีนเขาอาจจะบล็อกก็ได้สินค้า
อ๋อ
ที่มาจากเนี่ยเพราะตอนนี้เนี่ย เรื่องการขึ้นภาษีแผงโซล่าจากไทยเนี่ยเข้าไปสหรัฐเกิดขึ้นแล้วเพราะรู้ว่า
ครับ อ๋อ
คนผลิตคือจีน
เราอยู่ตรงกลางนี่เราต้องวางตัวให้เป็นนะ
ครับใช่แต่สีจิ้นผิงล่ะบอกว่าไงยินดีที่สหรัฐนะฮะหวนคืนโดยทรัมป์หวนคืน
ก็ยินดี ใช่ฮะและเรียกร้องให้ทั้งสองชาติเนี่ยมองหาวิธีสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงในยุคใหม่
ครับ
ผลประโยชน์ร่วมทั้งสองในเวทีโลก
ครับ
การเผชิญหน้าและขัดแย้งนำไปสู่การสูญเสียทั้งนั้นเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันหลายคนก็มองว่าทรัมป์มาเนี่ยอย่างน้อยทรัมป์คุยกับสีได้ง่ายนะถึงแม้จะไม่ชอบกันอ่ะ
ครับ ก็ คือทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่ผมว่าจีน ก็ชอบตรงไหนรู้ป่ะอ่านง่าย อ่านง่าย
วิเคราะห์ง่าย
วิเคราะห์ง่ายไม่ซับซ้อนเรื่องผลประโยชน์อย่างเดียว
อืม
นะฮะแปลว่าจำได้ไหมคุณยอดจำได้ไหมตอนนั้นทรัมป์ออกมาขู่ในสมัยแรก
ครับ
ขู่เกาหลีเหนือ
โอ้
จะบอมโน่นทำโน่นทำนี่สุดท้ายไปจับมือ
จับมือกันที่ชายแดนเลย
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเมื่อผลประโยชน์ลงตัวค้าขายอาวุธได้ทำอะไรได้ ทำเปลี่ยนได้ยูเทิร์นได้360องศาเพราะต้องบอกว่าในแง่อุดมการณ์ เสรีเนี่ยไม่มี เรื่องผลประโยชน์นำ
ครับ
นะสำหรับทรัมป์นะครับก็ต้องดูนะครับที่บอกว่าสินค้าจีนเนี่ยนักวิเคราะห์ไทยก็บอกนะสินค้าจีนจะมากขึ้นและจีนจะย้ายฐานการผลิตนะครับ
ครับ
แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันกระทบกับไทยแน่ๆนะครับ
นี่ทางดร.วิสิทธิ์พงษ์พิพัฒนกุล
ครับ
ท่านก็บอกว่าสินค้าราคาถูกของจีนจะเข้ามาในอาเซียน
แต่
และจะเข้าสู่ไทย
อันนั้นสินค้านะแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะพูดนิดหนึ่งก็คือว่าอันนี้น่าตกใจมากคือเทรนด์ของเราเนี่ยในการลดพวกก๊าซคาร์บอนก๊าซเรือนกระจกเนี่ยจะถูกกระทบทั้งโลกเพราะอย่าลืมนะครับทรัมป์ไม่เอาด้วย
ครับ
ทรัมป์ไม่เอาด้วยทรัมป์เคยบอยคอตหรือไม่นำพาต่อ Paris Agreement นะเรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกจำได้ไหมฮะมันทำให้การเดินไปค่อนข้างช้าและแนวโน้มนักวิเคราะห์บอกว่าโลกที่จะไปโลกสะอาดขึ้นเนี่ยยากขึ้นเนื่องจากว่าทรัมป์ประกาศแล้วว่าจะขุดน้ำมันและแก๊สนะในพื้นที่อเมริกาเพื่อจะไปขาย
อืม ครับ อ๋อ โอ้โห นี่ขั้วตรงข้ามเดโมแครตเลย
ตรงข้ามเลย
แบบหมุน 360องศา
ครับ ซึ่งทำให้พอไอการเคลื่อนไหวการเคลื่อนตัวขับเคลื่อนในเรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกต่ำลงเนี่ยมันจะผลกระทบต่อเรื่องของ
ครับ
เงินกู้กองทุนต่างๆที่จะมาช่วยเป็นกรีนฟันทำเรื่องของอันเนี้ยหมดเลย
เป้าหมายของโลกที่วางไว้เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยต้องจับตาในการประชุมขอบที่จะเกิดขึ้นปลายเดือนนี้นะฮะ
ครับ
ว่า ซึ่งเขาจะประชุมประจำปีเนี่ยว่าจะมีท่าทียังไงโดยเฉพาะการประกาศของสหรัฐอเมริกา
เพราะฉะนั้นอุณหภูมิของโลก
นี่ ฮะ
ไม่ได้เพิ่มสูงแค่ทางการเมืองแต่มันคืออุณหภูมิจริงๆด้วยเพราะทำไม่เอาเรื่องลดโลกร้อนนะฮะ
ครับ ใช่นะครับ ไม่เอา ไม่เอา ไม่สนใจ
โอ้โห
นะ ไม่สนใจแม้ว่าเขาบอกว่าถ้าอุณหภูมิเราเนี่ยเพิ่มเกิน2องศาเนี่ยโลกพังเลย
ครับ
ฉันก็ไม่สนใจเพราะยังไม่ใช่ยุคฉัน
โอ้แต่ทำมาตลาดหุ้น
นะครับ ทำมาตลาดหุ้นอเมริกาสูงขึ้นประวัติศาสตร์
อ๋อ
เพราะเขาคิดว่าคนอเมริกันได้ประโยชน์บริษัทยักษ์ใหญ่ในอเมริกันได้ประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็น บริษัท ทางด้านเทคโนโลยีบริษัททางด้านพลังงานเขาได้ประโยชน์หมดเลย
ได้ประโยชน์หมด คนระดับบนเขาจะลดภาษีให้มหาเศรษฐี
ถูกต้องนะก็เขาเป็นเศรษฐีไง
ครับ
ครอบครัวเขาเป็นเศรษฐีไหม
ครับ
เพ
แต่อย่าลืมว่าคนรากหญ้าก็เลือกเขาเยอะ
ราะเขามีนโยบายที่โด
ครับโดนใจแล้วคนก็เชื่อคนมองขาดอันนี้คือเรื่องของโลก
นใจ